มาดิสวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้เราจะมาจู๊กเราจะมาตายเราจะมาขึ้นสวรรค์เราจะลงนรกระดับผมอะ ขึ้นสวรรค์อยู่แล้ว นะกล้อง
อะไรวะ แน่นอน
เออวันนี้ผมมากับ
ลงนรกชัวร์
คนที่ชื่อว่าโออะไรวะ วันนี้ผมมาเจอ
<laughs>
<laughs> วันนี้ผมมาเจอกับคนที่ชื่อว่ากล้องนะครับ กล้องส่องที่เอาไว้ถ่ายรูปอะ
มันไม่ใช่ครับกล้องไม่ใช่ครับ
ไม่ตัว อยากล้มคนแรกว่ะ อ้าวเฮ้ยมาพอดี
จัด ตัวคนแรกก็จัดดี
ตัวอะไรอะ มันเห็นกล่องอะไร
ไม่รู้ ไม่บอก ไม่ว่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อตัวไอ้นี่ตัวไอตัวโดนเอ้ยไม่ใช่โดนตัว กล้อง เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอหุ่นยนต์อะ
何見てんの？
สักตัวหนึ่งอะแหละ เพื่อนโดน เอ้ยหัวใจเต้นครับผมเขินนะ โอ้ยเอเลี่ยนเหรอ
จริงปะเนี่ย
เออเอเลี่ยน
เอเลียนว่ะ
เอ้ย
Hi.
เอ้ย เอ้ย เอ้ยหยัดไม้เอ้ยเอ้ย
จูไปจูไปใกล้เสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง
ลมไปซิกแซก อยู่กู อยู่กู อยู่กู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 
อยู่บ้านสองอะ
อยู่กู
ไอยอยู่บ้านใหญ่ชั้นสอง
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้อะ
ไปไหนแล้วไม่รู้เอออยู่นี่ไงอยู่นี่ไงอยู่กูอยู่กูอยู่กู
เชื่อ
อ้าว เฮ้ยมาแล้วอยู่กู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  อยู่กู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 
ไปคิว
อยู่กูอยู่กูช่วยด้วยช่วยด้วยรีบปั่นรีบปั่นรีบปั่นอยู่กู
ใช่ ปันอยู่ ปันอยู่ปันอยู่
วายวายวาย
อุ้ยปันแตก
ฉีก ฉีกอ๋ออ๋อคือเจือ
อยู่ตอนไหนอะ
ฉีกมันเล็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 ก ฉีกครับ
มาเลยใช่ปะ
ฉีกเหมือนกระดาษ A4 โอ้
เดี๋ยวไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันจิ้มทะลุแบบนี้เลยเหรอวะไม่เคยเจออะ
เฮียอะไรอยู่ไกลไปไหนอะ ว่าจะไปส่องไฟฉาย
เนียนเนียนเนียนรอช่วยเลย โอ้นางพญา แม่งตัวโคตรใหญ่เลยอะ killer
เออ
มันย่อได้แล้ว เห็นไหมน่ะ
โอ้โหรออะไรอ่ะ
สวนมาช่วยเลยสวนมาช่วยเลยสวนมาช่วยเลย เอ๊
มันไหนวะมุดเหรอ
ฮิวฮิวฮิวเลยก็ได้ กูมีแทงหลังอยู่อะถ้ามันกลับมาเดี๋ยวบล็อกให้
เอออยู่เร็วอยู่ เฮ้ยเห็นว่าเห็นข้างหลังวะ
เอ๊ะตัวอะไรคานวะ
ไล่เพื่อนอยู่ไล่เพื่อนอยู่ไล่เพื่อนอยู่เอ้ยมา
ไล่ก็เฮียแล้ว
กู
ไล่ก็เฮียแล้วไล่กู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 
แทงกูแทง รอส่องไฟรอส่องไฟ มันต้องส่องตรงไหนวะ
ไม่โดนครับน้องไม่โดนอยู่กู อยู่กู เว้อ
ตัดหน้าปะน่ะ
อะไรอะไรคุณจิ้มอะไรครับ เฮ้ยให้ล้ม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 ดีกว่าล้มไม่ต้องนะกูมีแทงหลังไปปั่นเครื่องไหม
เอ้ย แหวะ
กูแทงหลังกูแทงหลังไปแล้วเว้ย
บอกด้วยบอกด้วยบอกด้วยบอกเลยไปแล้วก็ชิกแล้วก็ชิก ชั้นสองเสร็จยังวะ น่าจะเสร็จแล้ว
น้องอย่าจิ้มทะลุไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เครื่องปั่นนะ
คุณมาจงมาจิ้มทะลุไม่ได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยกูหลงกูหลง
ห้องวีอยู่บ้านใหญ่
วู้ วู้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 มันไล่กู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  มันไล่กูมันไล่กู ยัง ลองอีกอ่ะ ฉีก ฉีกฉีกเหมือนกระดาษ A4 A2 A15 A16 A17 A18 A19 กูโดน อุ้ยยังพี่ไม่ได้จะข้ามหน้าต่างน้องพี่ไม่ได้จะข้ามหน้าต่างพี่ไม่ได้จะข้ามหน้าต่าง พี่ข้ามแล้วพี่ข้ามจริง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 
เออ
เออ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  ได้เพื่อนเหรอ ไม่ไหวอะดิไม่ไหวอะดิไม่ไหวอะดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉีกไปบ้านเล็กอะ ฉีกให้ขาดเหมือนกระดาษ A4 เอ้ยมันไม่เอากูก็เฮียแล้วมันกำเอาแล้วไปเลยกัน ไปโอ้ย
เอ้ยไม่ต้องห่วงเว้ย
ไปไม้ ไปไม้ไปไม้แต่กูล้ม
อยู่ในอีเวนต์ว่ะ เดี๋ยวดีกว่า กลับมาละ
กล้องมีระเบิดควันใช่ปะ
ไม่มีโยนทิ้งไปละ
ในอีเวนต์ไง
โยนทิ้งไปแล้วอ่ะ
เอาไม่โยโอ้โหโยนทิ้งทำไมลอยว่ะ โอ้มันเฝ้าแล้ว มันเฝ้าแล้วเนี่ย
เออใช่หรอ
ไอ้นี่เครื่องมันเสร็จแล้วไงเดี๋ยวกูจะจูงให้ประตูมิติละ
เห็นละเห็นมันละ
เฮ้ยมันย่อเว้ยมันเป็นหมาเว้ยมันเป็นหมาป่าเดียวดาย บล็อกล้มได้ปะเดี๋ยวกลับมาช่วยเพื่อนเปิดอยู่ไหนอะ เพื่อนเปิดอยู่นู่นเลย ญาติไม่ช่วยโอ้โหไม่ เออได้อยู่ได้อยู่เลย
ทันวะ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  ทัน
ชิบหายละ
ดึงดึงต่อ
บ๊ายบาย มันมาปะไม่มากูจะเอาระเบิดควัน
ไม่มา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 
กูเดี๋ยวเอาระเบิดควันเดี๋ยวกลับไปช่วย
เอาเลย เฮ้ยโดนแล้วก็ผมก็ผมมีแทงหลังก็ผมมีโฮป
โอเค เดี๋ยวกลับไปช่วยน้อง น้องชาย
ผมมีโดดหน้าต่างวิ่งไว
เออ
ผมมีทุกอย่าง
มาหน้าประตูเฉยเลย อันนี้คืออะไรข้างบนคืออะไรวะ แล้วเพื่อนอีกคนนึงอะมาฮิวก่อนได้ไหม
ไม่รู้ว่าเพื่อนมันอยู่แถวน่ะ
มาฮิวก่อนเพื่อนมาฮิวก่อนมาฮิวก่อนฮิวกู บังมิน ฮิวกู แล้วมึงจะระเบิดควันทำไมวะ
มันชิ่งไปนู่นอ่ะ ชิ่งไปไหนไม่รู้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปช่วย ดีนะมีแขวนตะขอให้เพื่อนดู
จริง
กูมีระเบิดควันกูมีระเบิดควันกูมีระเบิดควันอย่าไปอย่าไปอย่าไปไปเถอะ เฮ้ยกูมีระเบิดควันกูมีระเบิดควัน
แล้วก็ชิ่งแล้วก็ชิ่งแล้วก็ชิ่ง
ไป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 บ้องหน่อยเพื่อน
โอ้โหแทงหลังไม่ทำงานนะ
มันหลงว่ามันหลงว่ามันหลงว่ามันหลงไม่มันไม่ทำงานเดี๋ยวแล้วประตูปิดแล้ว
อ๋อเออวะ
เฮ้ยประตูเปิดแล้วเครื่องเสร็จอะไม่ทำงานเฮ้ยมันหลงควันอยู่ กูทิ้ง
เปิดประตูเลยละกันเปิดประตูเลยละกัน
ไปเลยไปเลยไปเลย ทิ้งควันกัญชาไว้แม่งหลงเลย แต่ว่าเขาไม่หลงรักกูบ้างอะ
โอ้ย
killer หลงแต่ว่าเขาไม่หลงรักกู
一体何？
อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขานะไม่ใช่เรื่องของเรา
แล้วเพื่อนอีกคนไปไหนวะ
น่าจะออกฝั่งโน้นมั้ง
รังรัง อยากจะให้เขาหลงรักเหมือนที่ killer หลงบ้าง
何？
หนึ่ง
เฮ้อ
รอสี่แค่นั้นแหละ